สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้มาพบกับการจัดประสบการณ์ระดับชั้นปฐมวัย เรื่องตัวเลขหรรษา จัดทำโดยคุณครูพัสวีพิชญ์ ศิลาสุวรรณ พร้อมเรียนรู้กันหรือยังคะ
ก่อนอื่นที่เราจะมาเรียนรู้เรื่องตัวเลขหรรษากันนะคะ เรามาร้องเพลง ร่วมกันก่อนนะคะ เพลงนี้ชื่อว่านกกระจิบค่ะ นกกระจิบร้องยังไง เด็กๆลองฟังคุณครูหนึ่งรอบก่อนนะคะ คุณครูจะร้องช้าๆนะคะ นั่นนก บินมาลิบลิบ นกกระจิบ หนึ่งสองสามสี่ห้า อีกฝูงบินล่องลอยมา หกเจ็ด แปดเก้าสิบตัว คุณครูยุก็ได้ร้องเพลงจบไปแล้วนะคะหนึ่งรอบ ต่อไปนะคะก็จะเป็นหน้าที่ของเด็กๆนะคะที่จะมาเต้น ประกอบเพลงนกกระจิบกันนะคะ ไม่ยากเลยค่ะเด็กๆพร้อมกันหรือยังคะพร้อมแล้วลุกขึ้นยืนเลยค่ะ ไปพร้อมๆคุณครูนะคะ คุณครูจะไปช้าๆนะลูก หนึ่งสองสามนั่นนก บินมาลิบลิบ นกกระจิบ หนึ่งสองสามสี่ห้า อีกฝูงบินร่องลอยมา หกเจ็ด แปดเก้าสิบตัว เด็กๆสังเกตไหมคะว่าเพลงนกกระจิบ เกี่ยวอะไรกับตัวเลข ถูกต้องแล้วค่ะ เป็นการนับตัวเลขหนึ่งถึงอะไรคะ หนึ่งถึงสิบนั่นเองนะคะ
เราจะ ไปนับตัวเลขพร้อมๆกันนะคะ เลขอะไรเอ่ย เลขหนึ่ง ภาษาไทยเรียกว่า หนึ่ง ภาษาอังกฤษเรียกว่า one one เดี๋ยวเราจะไปนับจำนวนพร้อมๆกันนะคะ วันนี้คุณครูมีสมุดหนึ่งเล่ม วันนี้คุณครูมีสมุดหนึ่งเล่ม เลขต่อไปนะคะเลขอะไรเอ่ยเด็กๆคุ้นไหมคะ เลขสองนั่นเอง ภาษาไทย อ่านว่า สอง สอง
ภาษาอังกฤษอ่านว่า two two เดี๋ยวเราจะมานับจำนวนพร้อมๆกันนะคะ วันนี้คุณครูกินส้มสองผล เราจะมานับจำนวนพร้อมๆกันนะคะ หนึ่ง สอง ตัวเลขต่อไปนะคะ เลขอะไรคะเด็กๆ คุ้นไหมคะ เลขที่สามนั่นเอง เลขสาม ภาษาไทยอ่านว่า สาม พูดตามคุณครูนะคะ สาม ภาษาอังกฤษอ่านว่า three three เรามานับจำนวนพร้อมๆกันนะคะ วันนี้พระอาทิตย์ขึ้นสามดวง หนึ่ง สอง สาม เลขต่อไปนะคะ คือเลขสี่นั่นเอง คือเลขสี่นะคะ ภาษาไทยอ่านว่า สี่ สี่ โอ้ชื่นชมเด็กๆที่ออกเสียงพร้อมๆกันนะคะ สี่ ภาษาอังกฤษอ่านว่า four four วันนี้คุณอาปลูกต้นไม้สี่ต้น เรามานับจำนวนพร้อมๆกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตัวเลขถัดไปนะคะ คือเลขอะไรเอ่ย เลข เลขอะไรคะ เลขห้านะคะ เลขห้า ภาษาไทยอ่านว่า ห้า
ภาษาอังกฤษอ่านว่า ไฟว์ ไฟว์
เรามานับจำนวนพร้อมๆกันนะคะ คุณแม่เลี้ยงหมาห้าตัว นับพร้อมๆกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ครึ่งทางแล้วเด็กๆเหนื่อยกันหรือยังคะ โอ้ เด็กๆสุดยอดมากเลย ยังไม่เหนื่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อนะคะ เลขต่อไป คนเก่งคนดีคุณครูของคุณครูรู้จักไหมว่าคือเลขอะไร เลขหกนั่นเองนะคะ เลขหก ภาษาไทยเรียกว่า หก หก ภาษาอังกฤษอ่านว่า six six เดี๋ยวเราจะมานับจำนวนพร้อมๆกันนะคะ วันนี้คุณครูดื่มน้ำหกแก้ว หกแก้วนะคะ นับพร้อมๆกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกแก้วนะคะ ต่อไปนะคะ เลขต่อไปคือเลข เจ็ดนะคะ เลขเจ็ดนะคะ เจ็ด ภาษาไทยเรียกว่า เจ็ด เจ็ด ภาษาอังกฤษอ่านว่า seven seven โอ้เด็กๆออกเสียงชัดเจนกันทุกคนเลย เดี๋ยวเราจะมานับจำนวนพร้อมๆกันนะคะ อ่า เด็กๆดื่มนมเจ็ดกล่อง อ่า พร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่า เด็กๆดื่มนมเจ็ดกล่องนะคะ อ่า เลขต่อไปคือเลขอะไรคะ ติ๊กต๊อก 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 อ่า เลขที่ แปด นะคะ เลขแปดนะคะ เลขแปด ภาษาไทยอ่านว่า แปด แปด นะคะ ภาษาอังกฤษอ่านว่า eight eight เดี๋ยวเราจะมานับจำนวนพร้อมๆกันนะคะ เด็กๆมีของเล่นแปดชิ้น นับพร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เด็กๆมีของเล่นแปดชิ้นนะคะ ต่อไปนะคะ เลขที่เก้านะคะ เลขที่เก้า ภาษาไทยอ่านว่า เก้า ภาษาอังกฤษอ่านว่า nine nine เดี๋ยวเราจะมานับจำนวนพร้อมๆกันนะคะ วันนี้ บนฟ้า มีดาวเก้าดวง นับพร้อมๆกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า วันนี้ท้องฟ้ามีดาวเก้าดวงเลยนะคะ ต่อไปคือเลขอะไรคะ หนึ่งกับศูนย์คือเลขอะไรคะ สิบนั่นเองนะคะ ภาษาไทยอ่านว่า สิบ สิบ ภาษาอังกฤษ อ่านว่า ten ten เดี๋ยวเราจะมานับจำนวนพร้อมๆกันนะคะ คนทุกคนมีนิ้วสิบ นิ้ว มีนิ้วสิบนิ้วอ่า มีสิบนิ้วจริงๆหรือเปล่าลองมานับด้วยกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอ้โหคุณครูก็มีสิบนิ้วเหมือนกันเด็กๆมีสิบนิ้วเหมือนคุณครูไหมคะ อ่า ครูทุกคนมีนิ้วสิบนิ้วนะคะ โอเคค่ะวันนี้นะคะคุณครูยุก็ได้ ได้พาเด็กๆเรียนรู้เกี่ยวกับตัวเลขนะคะ ขอให้เด็กๆไปทบทวนนะคะเกี่ยวกับตัวเลขหนึ่งถึงสิบนะคะเด็กๆว่า เรามีจำนวนนับของเรากี่ตัวอย่างเช่น วันนี้มีดาวห้าดวงอยู่บนท้องฟ้า หรือ ในบ้าน มีพัดลม ห้าเครื่องอยู่ในบ้าน หรือ คุณพ่อ กินน้ำสามแก้วเด็กๆลองสังเกตดูนะคะ ว่า จำนวนนับ สิ่งของ หรือว่าสิ่งมีชีวิตของเรามีจำนวนเท่าไหร่ อย่าลืมมาบอกคุณครูนะคะ อย่าลืมมาเล่าสู่กันฟังค่ะวันนี้คุณครูยุก็ ขอ จบการ เรียนรู้ตัวเลขหรรษาเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะเด็กๆอย่าลืมไปทบทวนนะคะบ๊ายบาย
ให้เด็กๆนับจำนวนดอกไม้และเติมตัวเลขในช่องว่างนะคะ